รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอแอบดูอุปกรณ์ของน้องคินหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อันนี้เธอผมถือดีกว่า <laughs> ผมเหม็นเหมือนกัน <laughs> คือผมจะชอบตั้ง status ตอนเด็กว่า ice hockey is my life ทุกครั้งที่มาซ้อมเราก็แบบมาด้วยความที่อยากมาซ้อมเองครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือเหรียญทอง
THAICONIC ปลุกฝันปั้นตำนานค่ะ หญิงกัญญาไรวินขอรับหน้าที่พาทุกคนไปท่องบนเส้นทางฝันของนักกีฬาไทยกันนะคะ เปิดตอนแรกมาบอกเลยว่าเอาใจสาวๆเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าหญิงมีนัดกับหนุ่มหล่อนะคะ ที่บอกเลยว่าแม้กระทั่งลานน้ำแข็งแห่งนี้ก็ยังสู้ความฮอตของน้องเขาไม่ได้ น้องคือน้องคินธนชัยนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห กรี๊ดเลยค่ะสาวๆนะคะ หนุ่มหล่อของหญิงคนนี้เนี่ยวันนี้เปิดตัวมาเป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยเนอะอ่ะแนะนำตัวเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมคินนะครับ
อือหือ
ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไอซ์ฮอกกี้ครับ
ค่ะ และนอกเหนือจากนั้นแล้วแฟนๆอาจจะรู้จักกันดีนะคะ เป็นนักร้องเป็นนักแสดงด้วยเนาะ ปกติแล้วเราซ้อมกี่วันวันละกี่ชั่วโมงคะ
ก็ที่จริงซ้อม สามถึงห้า วันครับผมแล้วก็วันละ
อือหือ
สอง ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับผม แล้วก็บางทีก็จะมีรวมไม่รวมฟิตเนสนะครับบางทีมีฟิตเนสด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ คือต้องบอกว่านักกีฬาเนี่ยถ้าเกิดต่อให้เล่นไอซ์ฮอกกี้เขาก็ต้องมีการเสริมสร้างความแข็งแรงมีวงมี weight อะไรแบบนี้ด้วยก็อันนั้นนับแยกต่างหาก
ใช่ครับผม ครับ
ค่ะ กิจวัตรประจำวันของคินเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามีทั้งซ้อมมีทั้งเรียนและทำงาน
<laughs> ครับ ถ้าเป็นวันที่ทุกอย่างมารวมมาตุ้มกันวันเดียวนะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็จะเป็นตื่นมาไปเรียนที่มหาลัยนะครับผมแล้วก็เราก็จะไปทำงาน
ค่ะ
แล้วก็จบได้ซ้อมฮอกกี้ครับ เพราะว่าโชคดีที่ฮอกกี้เป็นกีฬาที่ไม่ซ้อมเช้าตู่ไปเลยก็ซ้อมเย็นไปเลยครับผม
อือหือ เออแต่พี่สงสัยอะฮอกกี้ชอบซ้อมกันดึกๆจริงๆนะส่วนใหญ่คิวไม่ได้กันเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> หรือว่าฮอกกี้แบบ
<laughs> คือหลายคนบางคนมีงานประจำอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
อ๋อ
แล้วก็อาจจะเป็นซ้อมเย็นครับผม
เรานึกว่าเหมือนศิลปินแบบว่าเสียงจะมาตอนดึกๆ
แล้วก็ฟิตเนสก็จะเป็นเช้าไปเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
พอพูดถึงฟิตเนสอะคือเราต้องออกกำลังกายส่วนไหนเป็นพิเศษคะสำหรับนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้
ครับ ก็สำหรับฮอกกี้นะครับ ก็ที่จริงทั้งตัวเลยครับ
ค่ะ เพราะว่ามัน
<laughs> เพราะว่าถ้าเล่นขาแล้วก็จะแบบได้ power เวลาเราสเกตนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเล่นบางทีถ้าเล่นแขนส่วนบนก็จะได้เวลาชูตเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นทั้งตัวครับ
ค่ะ โอ้โห เรียกว่าเหนื่อยเป็นพิเศษเลยนะคะอ่ะไหนๆมาหาน้องคินถึงสนามไอซ์ฮอกกี้ทั้งทีขอแอบดูอุปกรณ์ของน้องคินหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าพี่หญิงอ่ะถึงแม้ว่าจะอยู่บนลานน้ำแข็งเคยเห็นนักไอซ์ฮอกกี้แต่ไม่รู้เลยว่าเขามีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
ค่ะ วันนี้นี่น้องคินพาพี่หญิงมาถึง locker room เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำความรู้จักกับอุปกรณ์ของไอซ์ฮอกกี้ดีกว่า
ครับ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นกีฬาปะทะมันจะต้องมีแบบว่าอุปกรณ์ป้องกันเยอะเนาะ
ครับ ครับผมเราเริ่มจากบนลงล่างแล้วกันนะครับ
ไหนบ้าง ค่ะ
ก็เริ่มจากหมวกก่อนครับอันนี้นะครับก็จะเป็นหมวก
เนี่ยขอแอบถือหน่อยเออไม่ไม่หนักมากนะเพราะว่ามันต้องใส่ตลอดเนาะ
ฮอกกี้ครับ ไม่ไม่หนักครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นหมวกที่ป้องกันทั้งศีรษะแล้วก็ใบหน้าด้วยแต่ความเก๋ของเขานี่จ้างานที่ไปมานะ
ครับ <laughs> ที่เจอพี่หญิงใช่ไหมครับงานนี้
ถูกต้องที่เราไปกันมาเมื่อกุมภา
<laughs> กุมภาที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเออ
หนาวมาก
อันนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์จากงาน แปะไว้เป็นที่ระลึกเนาะ
ใช่ครับผม แต่ยังไม่ได้เอาออก
แปะไว้เลยนั่นแหละ เป็นความเก๋ขลัง
<laughs> ใช่ครับแล้วก็มีเบอร์ครับพี่คิดติดเบอร์เบอร์สิบห้านี่
อ๋อ ของน้องคินก็เบอร์สิบห้าตลอดมันเหมือนฟุตบอลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะมีคินจะมีเบอร์สิบห้ากับเบอร์ห้าสิบห้าครับที่ใช้สองเบอร์ครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ถัดมาค่ะ
ถัดถัดมาครับก็ถ้าลงมาจากบนลงล่างนะครับก็จะเป็น
อ๋อ
เอ่อ shoulder ครับผมอันนี้นะครับก็จะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นเหมือนการ์ดป้องกัน
นี่คือที่แรกที่ได้เห็นความเย็นของอุปกรณ์ผม <laughs>
<laughs> มันเรียกว่าขลังค่ะ
ผมจะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนอุปกรณ์ครับผมเพราะว่ามันไม่ชิน
อ๋อ อ๋อ มันต้องเข้าตัวไง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
บางทีแบบเราเปลี่ยนใหม่บางทีมันแข็งเกินอะไรเกินต้องใช้เวลาปรับตัวครับ
อ๋อ อารมณ์เหมือนเราใส่ชุดนอนอ่ะ มันนิ่มแล้ว ต่อให้เก่ายังไง เราก็ยังอยากใส่ชุดนอนตัวนั้นอยู่
ใช่
อ่ะ ถัดมาค่ะ
ถัดมาถัดมาก็จะเป็นศอกครับผมอันนี้ก็จะเป็นศอกที่เอาไว้กันเวลาล้มแล้วแบบถ้าเข่าลงมันศอกลงบางทีมันมีโอกาสแตกได้ครับแล้วก็ต้องใส่กันตรงนี้ด้วยครับแล้วก็มันก็จะยาวมาถึงครึ่งข้อมือครับ
อ่า อ๋อฮะ อืม ค่ะ ประมาณตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้อือหือ
ประมาณตรงนี้ใช่ครับเพราะบางทีเวลาเราโดนแต่ข้อมือเนี่ยตรงนี้จะโล่งอันนี้อันตรายนิดนึงก็ต้องระวังใช้
อื ม
ศอกกันครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นถุงมือครับแต่ว่าอันนี้เธอผมถือดีกว่าอย่าอันนี้
ค่ะ
<laughs> อันนี้ให้พี่หญิงดูไกลๆ
<laughs> อันนี้ความลับอยู่ในนั้นค่ะ
<laughs> ผมเหม็นเหมือนกันครับ
<laughs> เห็นไหมตัวน้องก็ค่ะ คือเรื่องมันมาอย่างนี้ค่ะ น้องบอกว่าเออพี่หญิงครับถุงมือผมเหม็นมากเลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกคนแล้วมันซักบ่อยไม่ได้ด้วยไง
ก็มัน ใช่ครับมันไม่ได้ซักบ่อยครับแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะเยอะ
อือหือ
<laughs> ซักบ่อยแล้วเดี๋ยวบางทีมันแบบมันกรอบมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เออใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้นี่คือเป็นความลับนะกลิ่นของชายหนุ่ม
เป็นความเป็นความลับ
ถัดมาก็คือเป็นเสื้อ
<laughs> ถัดมาก็จะเป็นโชว์อันนี้เป็นเสื้อเจอร์ซี่ครับผมที่เออเวลาต้องใส่คลุมปิดอุปกรณ์ทั้งหมดคือบางคนก็จะแบบมันต้องตัวใหญ่กว่าตัวนิดนึงครับ
ค่ะ อื ม อ๋อ ฮะเอ๊ะคือเราใส่ทับไอตัว shoulder ที่อยู่ข้างใน
ใส่ทับ shoulder ที่อยู่ข้างในครับผมกับ
อืมค่ะ
กับกับเอ่อศอกก็คือจะทับหมดเลยครับครับผมแล้วก็ไปกันต่อกันที่กางเกงครับกางเกงก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับอันนี้ถือได้ครับอันนี้
อ่า โอ้โห
<laughs> อันนี้ถือได้ครับ
อันนี้เราต้องใส่กางเกงอะไรอยู่ข้างในก่อน
คือเราจะมีเออจะมีรองจอนนะครับ
เป็นวอร์มหรือว่าเป็นเลกกิ้งเอาเป็นรองจอน
เป็นรองจอนข้างในครับแล้วก็ใส่อันนี้ทับ
อ๋อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้องคินจะจับไปก่อน เดี๋ยวพี่จะบีบให้ดูเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นแบบเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนตัวป้องกันทั้งหมดเลยเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ เออของไอซ์ฮอกกี้
อันนี้พี่พี่หญิงไม่ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ไม่เคยเห็นเลย นี่เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะ
ต่อไปก็ไปที่เอ่อ สนับแข้งครับผม
ค่ะ
สนับแข้งนี่ก็ ได้อะได้ครับ
<laughs> พี่เช็คก่อนพี่เช็คก่อน
เช็คก่อน
สนับแข้ง โอ้โห
สำแข้ง
ก็คือ
อันนี้ก็ สำคัญที่สุดเลยไอ้นี่ครับเพราะว่าบางทีเราชนกระทบกระทั่งกันบางทีถ้าเราล้มลงไปอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ได้สนับแข้งเนี่ยเป็นตัวป้องกัน
อ๋อ ค่ะ อือหือ
เข่าเราหรือว่าเวลาบางทีก็จะมีการเอาฟาดกันเล็กน้อยมันเกิดขึ้นได้ครับ
อ่า แบบไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจพี่ตั้งใจ
อ๋อ
<laughs> ก็จะโดนแข้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะไม่โดนโดนเข้าเนื้อตรงๆครับผมแล้วบางทีมันก็จะพุ่งมาถึงปลายข้างหลังเลยครับเพราะบางทีโดนที่น่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ
ค่ะ อ๋อ อื ม
safety ค่อนข้างสูงมากเลยครับ
เนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะมีทั้งตัวนิ่มอยู่ข้างในเพื่อจะได้ใส่แบบว่าสบายหน่อยแล้วก็มีเป็นตัวนอก
ใช่ มีสองชั้นครับมี
แต่งตัวทีนึงกี่นาทีเนี่ย
โอ้ตอนถ้าเป็นสมัยตอนเพิ่งเริ่มใหม่ๆก็ใช้เวลานานมากครับแต่ว่าตอนนี้โปรแล้ว
โอ้ เพราะว่ามันแบบ
<laughs> ก็เลยใช้เวลาเร็วครับ
ค่ะ อ่ะ ยังไม่พอขาดไม่ได้ก็คือ
ยังไม่พอครับขาดไม่ได้ก็คือรองเท้าครับผม
รองเท้า
รองเท้าก็อันนี้เป็น ผ่านมาหลายศึก
นี่คือขลังมาก นี่ไม่กล้าจับเลยเนี่ย ดูสิ
รองเท้ารองเท้ายังโอเคกว่าถุงมือ
อ๋อ รองเท้านี่คือเราต้องใส่ให้พอดี หรือว่าต้องหลวมนิดนึง หรือต้องแบบกระชับ
ใส่ของคินใส่พอดีเลยครับแล้วก็
อือหือ
ใบมีดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อันนี้เราต้องรับเองด้วยไหม
ที่กันใบมีด คือบางคนก็รับทุกครั้งถ้าถ้าตอนแข่งบางคนจะรับหลังแข่งทุกครั้งนะครับแต่ว่าบางทีก็ประมาณสามอาทิตย์ถ้าซ้อมเล่นสามอาทิตย์สี่อาทิตย์รับทีครับแล้วก็อุปกรณ์สุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไม้ครับผม
อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ไม้ครับเริ่มเล่นก็เขาจะหยิบไม้มาให้แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะจับไม้ยังไงครับคือถ้าเราจับอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนถนัดไม้ขวาแต่ถ้าจับอย่างนี้คือถนัดไม้ซ้าย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอย่างไม้ก็จะมี เออ flex เขาเรียก flex ไม้ครับเพราะว่าไม้ฮอกกี้เวลาเราถ้าเรากดไม้ฮอกกี้มันงอได้ครับ
อ๋อ พี่เห็นบางคนทำหักด้วยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมโมโหหรือว่าแบบบางทีเล่นแรงเนี่ยหัก
ใช่ครับครับ
แบบนี้เราต้องมีเตรียมไปเผื่อไหมสมมติว่าไปแมตช์ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่จริงจะเตรียมไว้สามอันครับของคิน
สามอันเลยเหรอ
คือว่าล่าสุดคินซ้อมเมื่อหักเพิ่มอีกอันหนึ่ง
เป็นไงนี่คือความลับของนักกีฬานะคะ ที่บางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้ดูอุปกรณ์ของน้องคินกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าเป็นการเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นแบบว่าพิเศษเลย เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกในเส้นทางการเป็นนักกีฬาของน้องคินกันต่อค่ะ มาดูกันว่าจะว้าวแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกับน้องคินกันต่อนะคะ เห็นแบบว่ารูปร่างหน้าตาหล่อขนาดนี้ทุกคนรู้จักดีกันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นนักร้องเป็นนักแสดง เป็นนักฮอกกี้ทีมชาติไทย แต่ยังเรียนอยู่ด้วย
ครับผม
ทุกวันนี้คือเรียนปริญญาโท
ใช่ครับตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ครับ
เรียนสาขาอะไรที่ไหนยังไงเอ่ย
เออคินเรียนอยู่ที่เกษตรครับผมสาขา
ค่ะ
เอ็ม เอ บี ครับผมก็เป็นคณะเกี่ยวกับเอ่อ economic ครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของบริหารด้วยครับ
ตอนเด็กๆเป็นคนยังไงคะ
ผมเป็นคนซนครับ
ไม่ไอ้ดีกรีความซนของเด็กผู้ชายมันมีซนหลายระดับ ทุกคนต้องแบบหัวแตกแข้งขาหักอะไรมาแล้วตอนเด็กๆมีไหม
อ๋อมีมีมีครับ
วีรกรรมอะไรแบบนั้นเลย
<laughs> มีแบบว่าที่มีที่คิ้วครับ
อืม
แล้วก็มีคางแต่คางนี่บนร้านน้ำแข็ง
อ๋อ อุ้ยเรียกว่ายังดีนะคะ สาวๆกรี๊ดเลยเพราะว่ายัง save ใบหน้าหล่อๆเอาไว้ได้นะคะ มากีฬาแรกที่เล่นตอนเด็กจำได้ไหมเราเล่นอะไร
<laughs> กีฬาแรกเหรอครับคือถ้าไม่ไม่รับไม่นับเออเขาเรียกว่าอะไรพละศึกษา
อ่าอ่าอ่า
ที่โรงเรียนเหรอครับก็น่าจะเป็น ฮอกกี้เนี่ยสเก็ตสเก็ตก่อนครับไอสเก็ตแหละครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าปกติผมก็จะมีแบบคือก็เล่นกีฬาตามแบบโรงเรียนทั่วไปครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเล่นแบบจริงจังเราก็ไม่ได้แบบชอบขนาดนั้นนะครับจนมาเจอไอสเก็ตครับ
อืม ค่ะ อืมทำไมเราถึงไปเล่นไอซ์สเก็ตก่อนเนี่ยคือเดินผ่านในห้างหรือว่ามีคนชวนหรือ
คือเอาจริงๆกีฬาเนี้ยเป็นกีฬาที่คุณแม่ไม่ให้เล่น
ค่ะ
ต้องเล่าก่อนว่าคือผมอะเคยไปห้างกับคุณแม่ครับแล้วเหมือนกับว่าเราเห็นลานสเก็ตแล้วเราอยากลงไปตอนเด็กมากแล้วเราอยากลงไปเล่นมาก
ค่ะ อืม
แล้วคุณแม่ก็บอกอันตราย
โอ
อย่าไปเล่นเล้ยอย่าไปเล่นเลยเสร็จแล้วปั๊บก็ต้องขอบคุณคุณป้าครับเพราะว่าเอ่อคุณป้าเขาให้ลูกเขาเรียนอยู่แล้วครับแล้วเขาก็มาชวนผมว่าเอ้ยแบบอยากไปเล่นไหมสุดท้ายผมก็เลยได้ไปเล่นครับแล้วก็ยาวเลยครับ
ค่ะ อื ม อืม ก็คือตอนนั้นก็คือเล่นเริ่มจากไอซ์สเก็ตก่อน
ใช่ครับ
แล้วนานไหมคะกว่าจะมาเปลี่ยนเป็นฮอกกี้
โหถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะครึ่งปีจนถึงหนึ่งปีครับที่แบบเล่นสเก็ตอย่างเดียวทั้งวันนะครับ
อืม คือเราเล่นแบบเรียนจริงจังเลยไหมคะหรือว่าเล่นไถๆไถๆจับเพนกวินไป
เรียนเรียนจริงจังเลยครับเรียนจริงจังเลยครับแต่ว่าผมอยู่ลานทั้งวันเช้าถึงเย็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ จากตอนนั้นเป็นไอซ์สเก็ตเปลี่ยนมาเป็นไอซ์ฮอกกี้ได้ยังไงคะ
คือตอนนั้นมันตันแล้วครับมันกับว่าเราก็เรียนสเก็ตไปเรื่อยๆแล้วก็ทำท่าเสร็จแล้วมันก็แบบเออมันแบบถึงจุดที่แบบเอ้ยมันไม่ทำอะไรต่อมันไม่มีอะไรทำแล้วกันนะครับเราก็เลยแบบรุ่นพี่เขาก็เลยพอดีแบบรุ่นพี่ชวนมาลองแบบจับไม้เล่นฮอกกี้ไหมเราก็เลยโอเคลองมาครับแล้วก็มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยครับหลังจากนั้น
อืม อืม อ๋ออืม
ก็ต้องซ้อมเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
ตอนนั้นเล่นตั้งแต่กี่ขวบนะ
อ๋อคิดเริ่มตั้งแต่ประมาณแปดขวบครับ
โอ้โหแปดขวบตอนนี้
คือถ้าให้นับลีกทั้งหมดที่แข่งผมว่าผมนับไม่ได้
เออเอางี้นึกคร่าวๆเอาแมตช์ไหนที่เราเราประทับใจดีกว่าตั้งแต่แบบว่าแรกเริ่มมาเลยอะ
คร่าวๆ ถ้าเอาประทับใจก็จะเป็นตอนเอ่อทีมชาติ ยู ยี่สิบ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายของผมครับผมเพราะว่าต้องรอบ
อืม
semi-final ครับตอนแรกคือทีมเราแบบมาแบบเก่งมากเราแบบชนะทุกประเทศรวดเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็ โควิดติดโควิดกันครึ่งทีมครับ
อ้าวมันจะเป็นช่วงเวลานั้นพอดีเลยใช่ไหม
ใช่มันเป็นช่วงเวลานั้นพอดีครับติดโควิดกันครึ่งทีมก็หายไปสิบกว่าคนครับ
โถแบบนี้ก็ไม่เหลือตัวเล่นเลยสิ
แล้วก็เหลือตัวเล่นแล้วผมก็แบบโอ้โหเพื่อนทำมาตั้งแล้วทำกันมาดีตั้งนานแล้วเหลืออยู่สิบคนอย่างเงี้ยครับแข่งไปแล้วโดนนำก่อนอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อ๋อฮะ
แล้วก็ กลับมาชนะได้ครับผมตอนแรกโดนนำสี่ศูนย์
โอ้
<laughs> แล้วก็
กับประเทศอะไรจำได้ไหมตอนนั้น
ฮ่องกงกับสิงคโปร์รอบ final กับรอบ
ค่ะ
semi เกม final โดนนำก่อน สองศูนย์ นะนะ
ค่ะ
แล้วก็รอบ semi คือเราโดน สี่ศูนย์ แล้วสุดท้ายเรากลับมาจบที่สกอร์ถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดหก แล้วก็รอบ final เราโดนนำก่อน สองศูนย์ ครับ
ค่ะแล้วสุดท้าย
แล้วสุดท้ายจบที่ สี่สาม
โอ้โห
เกมนั้นผมยิงไปสามลูก
ก็คือแฮตทริกเลย
<laughs> แฮตทริกเลยครับผม
สุดยอดก็เลยเป็นแมตช์ที่ประทับใจ
แต่ว่าเป็นแมตช์ที่ประทับใจมากครับ
และถ้าเกิดสมมติถามเนี่ย เวลามันก็ผ่านมาเยอะมากสิบกว่าปีอะทำไมเราถึงยังคงเล่นไอซ์ฮอกกี้อยู่ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้
ครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นในสิ่งที่รักด้วยครับผม เพราะว่าทุกครั้งที่มาซ้อมเราก็แบบมาด้วยความที่อยากมาซ้อมเองอะครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้เหมือนโดนบังคับมาเล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
เราก็เลยได้ทำในสิ่งที่เรารักครับ
ค่ะตราบใดที่เรายังไม่เบื่อยังไม่ท้อเรามีความสุขในทุกๆวันน่ะ
ใช่แล้วก็แบบผมว่าเราเหมือนได้ตอบแทนประเทศชาติถ้าเราได้เรียกว่าเราชนะมาได้ด้วยเราก็ดีใจครับ
ธงชาติมันอยู่บนบ่าค่ะ
ใช่เอาจริงๆนะมันภูมิใจมากเลยนะครับคือถ้าแค่แบบว่าเรามีแบบธงชาติอยู่บนอกเนี่ยเราก็แบบโอ้โหเราก็ภูมิใจมากแล้วครับ
<laughs> จริง ค่ะ เนาะเรารู้จักน้องคินในบทบาทของนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้มาเรื่องของวงการบันเทิง
ครับ
เอาจริงๆเราเข้าวงการบันเทิงก่อน หรือว่าเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ก่อน
เป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ก่อนครับ แล้วก็เข้าวงการบันเทิงเพราะเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้
ค่ะ อ๋อ มีคนมาเห็นแววเราจากแบบว่าการเล่นกีฬาอย่างนี้ป่ะ
<laughs> มันเริ่มมาจากซีเกมปีหนึ่งครับที่คนไทยก็จะมีแฮชแท็กนักกีฬาหล่อบอกต่อด้วย
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตามดูนะคะ
แล้วแล้วตอนนั้นผมยังเล่นของเหมือน ยู สิบห้า อยู่ครับ แต่ว่าเขาก็คิดว่าเฮ้ยคนนี้ไปแข่งซีเกมแน่เลยแล้วไม่ผมยังอายุไม่เท่าไหร่เลย
ค่ะ โอ้ แต่ไม่เป็นไรเหมารวมได้
เขาเหมารวมเลยแล้วว่าแต่ว่าก็เรียกว่าทำให้แบบหลาย
เออ
ๆ ค่ายได้เห็น
อื
แบบ
ม
ได้เห็นผมแล้วก็
ค่ะ
จับพลัดจับผลูได้มาอยู่ที่แกรมมี่ครับ
อืมก็เท่ากับว่าตอนนั้นเราอายุแค่สิบห้า
สิบห้าสิบหกครับ
อ๋อก็คือเริ่มเข้าวงการตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
คือเขาเห็นเราแล้วเขาติดต่อ direct มาเองเลย เรียกเราไป cast ทาบทามอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อืมแปลว่ามีอ่ะแล้วมีหลาย
<laughs> แล้วคือคือต้องแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาแบบติดตาม ไอ จี เราอะไรแบบนั้นได้ทั้งๆที่แบบคือผมไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าเกิดผมไปทำอะไร
อ๋อ เออเออเออ
<laughs> ผมจำได้เลยผมเพิ่งเลิกเรียนแล้วผมก็นั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนแล้วแบบ
ค่ะ
ไอ จี ค้างวะวะแบบมีใครแฮ็ก ไอ จี เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนกับว่าพอคืนนั้นน่าจะประมาณสามหมื่น
โอ้โห
สองหมื่นนะครับ
โอ้โหภายในคืนเดียวนี่คือเร็วมาก
ภายในคืนเดียวแล้วมันเป็นอะไรที่แบบผมว่าเป็น destiny มากกว่า
ๆอือหือ
ที่ทำให้ได้เข้าวงการบันเทิงครับ
แล้วพอเรามาทำงานวงการบันเทิงแน่นอนมันต่างจากกีฬามากๆเลยอะเราต้องมีที่ปรึกษา มีพูดคุยปัญหาอะไรกับใครไหมคะปรึกษาใครบ้าง
ก็ด้วยความที่ตอนนั้นผมเด็กมากๆครับก็เลยจะต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่า
อือหือ
ยังไงดีคุณพ่อคุณแม่ก็จะช่วย manage ครับเพราะว่าตอนนั้นก็จะมีเรื่องเรียนเพราะว่าตอนอยู่ตอน high school มันต้องเรียนทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีฮอกกี้ด้วยแล้วก็มีวงการบันเทิงอีกครับเพราะว่าพอเราเข้าไปเราก็ต้องซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยต้องแบ่งเวลาเยอะขึ้นนะครับก็เลยต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงดี
อืม ค่ะ โอ้โห คือเอาจริงๆการเป็นนักกีฬาไปด้วยเรียนไปด้วยก็ว่ายากแล้วนะอันนี้ต้องวงการบันเทิงด้วยมันเหมือนต้อง put แบบ effort ที่แบบมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
สมัยก่อนจะมีช่วงที่แบบว่าแว้นมาจากที่ออฟฟิศ <laughs> มาที่ลานซ้อมต่อแบบนั้นนะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ้โห เนอะกีฬาไอซ์ฮอกกี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมีปะทงปะทะกันตลอดเวลาเคยบาดเจ็บบ้างไหมคะ
ครับ เคยครับ
กีฬาไอซ์ฮอกกี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมีปะทงปะทะกันตลอดเวลาเคยบาดเจ็บบ้างไหมคะ
ครับ ก็ที่ปีแรกที่ผมไปยูสิบห้าเลยครับ
อ๋อ
เหมือนกับว่าผมโดนล้มทับ
อืมที่
แบบ คืออาจจะชนกันไม่รู้ไปอีท่าไหนแต่ว่าเขาตัวใหญ่มาก
อ๋อ
<laughs> แล้วเขาทับแล้วก็เลยทำให้เหมือนกับว่าผมได้เล่นเกมแรกแล้วผมเล่นอีกทีเกมรอบชิงเลยครับเพราะว่าเดินไม่ไหวครับ
อืม อืมแต่ไม่ได้หักไม่ได้อะไร
ใช่ ไม่ไม่ไม่ได้หักครับ
แต่ทำไมมันถึงเดินไม่ไหวมัน
ผมว่าน่าจะโดนเส้นหรือไม่ก็
อื
ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรแต่จำได้ว่ากระเพกเลยครับ
ม โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหก็คือเท่ากับว่านั่นคือครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นที่บอกว่าคางล่ะ
ครั้งแรกครับ คางนี่คือก็ล้มลงน้ำแข็งนะครับแต่ว่าก็
อันนี้ล้มเอง
คือถ้าเรายืนอยู่เฉยๆแล้วเราปุ๊บลงไปแค่นี้ก็ที่จริงก็ทุกคนก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันบนน้ำแข็ง <laughs> ก็มีชนบ้างแบบแตกบ้างนะครับ
เคอร์ลิ่งเหมือนกันค่ะ อือหือ
ก็มีที่นิ้วหรือว่าช้ำเป็นอันนี้ปกติเป็นปกติ
อืม และคราวนี้ขออนุญาตถามถึงแฟนคลับบ้างนะคะเพราะว่าเป็นนักกีฬาที่มีแฟนคลับมาเชียร์เยอะมากๆเวลามองไปข้างสนามเห็นแฟนคลับแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆดีใจครับผมดีใจมากเพราะว่าเราก็อยากจะให้กีฬานี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นเวลายิงเข้าหรือเวลาโดนแบบ
อือหือ อือหือ
เวลาเขาเชียร์กันนะถามว่านักกีฬาเหมือนจะไม่สนใจนะทุกคนเหมือนจะไม่ได้แบบไม่ได้สนใจคือแต่ได้ยิน
อ่า อ่า มันฮึกเหิมค่ะ
แบบทุกคนมันฮึกเหิมมันฮึกเหิมจริงๆครับอีกอย่างมันดีโดยที่ เวลามาเชียร์ก็คือถ้าทีมชนะมันก็ดีไปด้วยครับแบบเชียร์
ไม่ได้เชียร์แค่คินนะพูดง่ายๆ
คือไม่ได้เชียร์แค่ผมเอาง่ายๆก็คือเชียร์ทีมไทยอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกเออปลื้มที่แบบว่ามันมีแบบแฟนคลับทีมชาติไทยเยอะขึ้นเอาจริงๆแฟนคลับบ้านเราเรียกว่าหนาแน่นมากๆเลยนะครับแฟนคลับทีมชาติไทยอะครับ
ค่ะ อือหือ นี่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับณที่นี้ด้วยนะคะและมีใครที่คินอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมคะที่เราเนี่ยสามารถเติบโตมาเป็นคินธนชัยได้จนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ ก็คุณพ่อคุณแม่เลยครับอย่างแรกที่ต้องขอบคุณก็คุณพ่อคุณแม่ครับที่คอยให้กำลังใจคอยผลักดันแล้วก็คอยรับคอยส่งมา
ค่ะ
จนทำให้เรียกว่ามีผมในทุกวันนี้ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองครับที่
อือหือ อืม
<laughs> ที่ผ่านทุกอย่างมาได้โดยที่ อาจจะมีท้อบ้างอาจจะมีเหนื่อยบ้างครับแต่ว่าก็ผ่านทุกอย่างมาได้จะเป็นผมในทุกวันนี้ครับผม
ค่ะ อือหือ
ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณโค้ชที่ปลุกปั้นเด็กขี้เกียจคนหนึ่ง
อือหือ
ที่สมัยก่อนผมอ้วนมาก
อ๋อ
<laughs> เด็กเด็กตัวใหญ่คนนึง
ค่ะ
เด็กจ้ำม่ำคนหนึ่งแล้วก็ทำให้เรียกว่าได้ติดทีมชาติเรียกว่าแล้วก็ต้องขอบคุณเขาที่เป็นเหมือน role model ให้เราไม่ว่าเราทำอะไรเราควรจะมีไอดอลไว้
อือหือ
แล้วก็แบบจะได้เป็นแบบอย่างครับผมและที่สำคัญก็เพื่อนร่วมทีมที่อยากจะขอบคุณเลยครับเพราะว่าคอยให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นก่อนนอน
จะเป็นแบบอย่าง อือหือ
<laughs> วันนี้เวลาไปแข่งก็คุยกันก่อนนอนหรือว่าตอนอยู่ในสนามสนามนะครับก็คอยช่วยกันเบรกครับผม
ค่ะ สาวๆฟังแบบเดี๋ยวตัดมาฟังเฉพาะตอนนี้อุ้ยให้กำลังใจก่อนนอนไม่ใช่แฟนนะคะเพื่อนร่วมทีมนะคะ
เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมครับแล้วก็ท้ายสุดเลยที่ขาดไม่ได้เลยครับผมก็ต้องขอบคุณเรียกว่าแฟนคลับทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนครับผมนี่ก็อยากขอบคุณจากใจเลยครับ
ค่ะ ค่ะ สี่เกมประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแบบรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
ครับ ก็ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าโหเราเป็นเจ้าภาพด้วยครับปีนี้แล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นมหกรรมกีฬาแห่งชาติที่ใหญ่มากๆ
ค่ะ อือหือ
ในซีเกมเนี่ยวงการไอซ์ฮอกกี้ทางเอเชียที่เป็นที่สามารถเข้ามาร่วมการแข่งขันเนี่ยมีความตื่นเต้นหมดเลยแล้วเขาก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าแต่ละประเทศของเขาที่มีไอซ์ฮอกกี้เนี่ยมาถึงจุดของซีเกมใช่ไหมครับมันก็ทำให้ว่ามันไม่ใช่ผลดีของสมาคมอย่างเดียวมันเป็นผลดีของประเทศสมาชิกด้วย คินนี่ตอนที่เขาเล่นเขาเล่นเนี่ยอยู่ในทีมหนึ่ง นะถ้าจำไม่ผิดก็คือทีมแคนซา เขาเล่นในทีมระดับสโมสรแล้วเขาก็ถูกคัดเลือกเข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาติน่าจะสองสามปีแล้วอยู่ ตอนแข่งขันยูยี่สิบก็คือใกล้ชิดแต่ไม่รู้หรอกว่าคินเนี่ยเป็นดารา จนกระทั่งเด็กๆเพื่อนๆเขาในนั้นบอกพ่อคินเป็นดาราบอกเหรอ ไม่ได้มองเป็นดารานะเห็นมันเล่นเก่ง แล้วเขาก็มีการพัฒนาตัวเขาเองมาตลอดเด็กคนนี้มีระเบียบวินัยนะครับมีความตั้งใจ เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นดาราแต่เขาคิดเขาคิดตลอดเวลาว่าเขามีความสามารถที่จะชดเชยล่าสุดเนี่ยที่ไปเจอวันนั้นที่เขาไปไปฟิตเนสถามเขาว่าคินเคลียร์งานอะไรเรียบร้อยไหมเขาบอกผมไม่มีปัญหาครับพ่อผมทุ่มเท ให้กับ ตรงซีเกมนี่ แล้วก็ World Champion เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่อยู่แล้ว และคินดีอยู่อย่างเพื่อนๆรัก จริงๆแล้วการสนับสนุนของ การกีฬาประเทศไทยเนี่ยตามแผนของการกีฬาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราพัฒนาทั้งนักกีฬาพัฒนาทั้งบุคลากรกีฬาบุคลากรกีฬาก็คือผู้ ผู้ตัดสิน ผู้ฝึกสอนแล้วก็ตัวสมาคมเองผู้บริหารสมาคม อันนี้คือแนวทางการพัฒนามาโดยตลอดตอนนี้เราต้องพูดเรื่องเกี่ยวกับ winter sport ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันนิยามคำว่าประเทศร้อน แล้วมีกีฬา ฤดูหนาวมันมันหมดไปแล้วต้องเข้าใจอย่างตอนนี้สมาคมฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเนี่ยส่งนักกีฬาเข้า World Champion เกือบทุกรุ่น World Ranking ของเราอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสาม
เอ่อลีกซีเกมเนี่ยที่จริงเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ผมวางเอาไว้
อืมค่ะ
<laughs> คือผมอยากติดมานานมากครับผมแล้วก็รอบนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับผมแต่ถ้าถ้าผมติดถ้าผมถ้าผมติดจริงๆก็เป้าหมายสูงสุดก็คือเหรียญทองครับ
ค่ะ อือหือ นี
อยาก่จะได้เหรียญทองซีเกมครั้งหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่อยากทำให้คนไทยอยากทำให้พ่อแม่หรือว่าอยากทำให้แบบประเทศเรา
ค่ะ เนี่ยอยากให้ติดจริงๆนะคะคือต้องอธิบายก่อนเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะ สองพันยี่สิบสาม
ครับ
ไม่ได้มีการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้เกิดขึ้นในซีเกมครั้งที่แล้วเพราะว่าเจ้าภาพไม่มีสนามนะคะดังนั้นมันเลยมันเหมือนเว้นตั้งแต่
ครับผม ครับ
ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ข้ามมา ยี่สิบห้า ปีนี้เลยเพราะฉะนั้นทีมไอซ์ฮอกกี้เขาก็เลยแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ต้องพยายามกันมากๆถ้าพูดคำว่าไอซ์ฮอกกี้แล้วสำหรับน้องคินคืออะไรคะ
ใช่ครับ เอ่อชีวิตผมเลยครับ <laughs> เหมือนที่แบบคือผมจะชอบตั้ง status ตอนเด็กว่า Ice Hockey is my life
โอ้โห
ก็จริงๆก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
เออ ค่ะแล้วก็อยากจะให้ขอกำลังใจกับแฟนๆนะคะในการคัดตัวเพื่อจะไปซีเกมในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงนักกีฬาทุกๆคนนะครับที่ตั้งใจซ้อมอย่างหนักนะครับไม่ใช่แค่สำหรับฮอกกี้อย่างเดียวนะครับสำหรับนักกีฬาทุกประเภทเลยนะครับที่จะแข่งในซีเกมนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนนะครับแล้วก็คว้าเหรียญทองมาให้ประเทศไทยให้เยอะที่สุดเลยครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการเลยนะคะน้องคินและนี่ก็คือ THAICONIC ตอนแรกของเรานะคะกับนักกีฬาคนแรกนะคะวันนี้สนุกมากๆด้วยอยากจะให้คอยติดตามนะคะทั้งน้องคินแล้วก็ทั้ง THAICONIC ในตอนต่อๆไปด้วยนะคะมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยของเราไปพร้อมๆกันด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องคินมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะมาดูซิว่าคราวหน้าจะเป็นกีฬาอะไรให้พวกเราได้ไปตามเชียร์กันค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ